วันนี้เรามาชมการจัดการเรียนการสอนวิชาผ้าไหมสร้างสรรค์ของโรงเรียนเทศบาลสามจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะว่า ในยุคโควิดเราทำกันยังไงนะคะ ซึ่ง โรงเรียนของเราวันนี้นะคะ วันอังคารวันที่อังคารที่สิบห้ามิถุนายนนักเรียนที่มาเรียนเป็นนักเรียนเฉพาะเลขที่คู่ เราจะสลับกันมาเลขคู่กับเลขคี่นะคะ อ่าคนนี้เขาจะ กรอเส้นไหม นะคะ พามาชม นะคะ นี่เขาก็จะปั่นหลอด นะคะเพิ่งหัดใหม่นะคะวันแรกมาวันแรกหมดเลย ครั้งแรกก็มาลองดูก่อนวันนี้นะคะ ส่วนกลุ่มนี้เขาก็จะซ้อมมัดหมี่นะคะโดยครูบอย ซ้อมซ้อมมัดหมี่โดยฝึกทำใส่เชือกฟางก่อนนะคะ
จากนั้นผู้เห็นเห็นอันนี้ไหม
อ่าส่วนทางนี้ก็จะเป็นคุณครูนัทนะคะ ฝึก การทอผ้า ลายอันลุยซีมนะคะครูนัทก็จะพาซ้อม ทอก่อนนะคะวันนี้ทอก่อน อันนี้ทอเป็นแล้วลายสีม่วง อ่าเพิ่งจับวันแรกนะคะนี่เพิ่งจับเพิ่งทอ อ่าพอใช้ได้อยู่นะคะ พอใช้ได้อยู่ ครูกวางก็มาช่วยนะคะครูกวาง ไม่ไปไหนอยู่แต่ห้องทอผ้านี่แหละ
มัดกับต่อกัน
นี่สอนวิธีมัดไหมก่อนนะคะ อ่าวันนี้ชมบรรยากาศสดๆนะคะของห้องทอผ้า
เหยียบเหยียบเหมือนเดิม
โรงเรียนเทศบาลสามจังหวัดสุรินทร์เรา
เหยียบแรงเลย
ประกบตัวต่อตัวเลยนะคะ ประกบตัวต่อตัวเพราะวันนี้นักเรียนมาน้อยค่ะ ต้องรักษาระยะห่างอยู่คนละมุมกันนะคะ
ใส่รอบสองไง
อ่าอยู่คนละมุม
เออหมดไป
อ่ายังว่างอยู่สองกีนะคะเพราะว่า คุณครูสอนไม่ไหวไม่ครบคนนะคะ เขาเพิ่งทำวันแรกต้องประกบคนละคน ไปเลย